เป็นธรรมาสน์ก็สร้างโลด
โอ้
ไอ้ องค์นั้นมันบ่ได้อยู่ที่ธรรมาสน์มันอยู่ที่องค์เทศน์
อืม
นี่สององค์คันหมอลำก็มันมีหมอแคนกับหมอลำ
<chuckles>
จังซั่นสองอัน แต่นี่มันเทศน์บ่ต้องใส่ธรรมาสน์บ่ได้ก็ได้บนใดที่เฮาปูขึ้นมาอาสนะแล้วก็นั่งบนใดก็ได้
อ๋อบ่จำเป็นต้องขึ้นไปนั่ง
บ่ต้องเป็นต้องขึ้นไปนั่งแต่ให้มันที่อันสมควร
ทำ โอ้สาธ
คำว่าสมคุวรหมายถึงว่าผู้แสดงมันต้องอยู่สูง
อืม
ผู้ที่ฟังอยู่ต่ำคำว่าอยู่สูงอยู่ต่ำมันคือหยังบัด
อืม จ้ะ
คำว่าอยู่สูงอยู่ต่ำหมายถึงว่าแสงสว่างที่มันส่องจากข้างบนลงมาข้างล่าง
อืม
อย่างที่หรือผู้ต่ำเนี่ยคือหลักแสงสว่าง
อ
ผู้สูงคือจังส่องแสงลงมาคือจังกระเวนมันอยู่เทิงๆมันส่องลงมา
ืม จ้า โอ้สาธุ
คือกันก็ความหูคนมีความหูคือคนที่อยู่สูงนั่นส่องลงมาให้เขาเห็นให้เขาหูให้เขาเข้าใจ
อา อา
นั่น
ค่ะ
เปรียบจังสั้นมันเป็นถ้ำจังสั้น
จ้า
ความหมายน่ะ
โอ้สาธุอืม
บ่แม่นสิไปนั่งสูงซื่อๆจังสั้นมันนกมันก็ขันอยู่สูงๆคือจังบ่ไปฟัง
อืม <laughs> โอ้เนาะ อังซี้เฮาเฮ็ดได้หลวงพ่อสอนที่เฮ็ดให้เฮารู้เลยพิธีกรรมพิธีการนี่บ่มีความหมายเลย
นั่นแหละนั่นแหละ
เนาะ
นั่นแหละ
อืม
คันคนบ่เข้าใจก็ต้องมาอธิบายอีก
อื
คือสร้างขึ้นมาเพื่อให้ความเข้าใจแต่มันกลายเป็นว่ามันไปเพิ่มภาระขึ้นไปอีก
ม โอ
เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์เวลาเพิ่น
้
นักปฏิบัติเพิ่นจึงพยายามถอนออก
โอ้
พิธีกรรมต่างๆให้มันน้อยลง
โอ้ค่ะ
มันสิได้เข้าใจง่าย
ค่ะ
นี่ว่าฉัน ใหญ่แต่โต ใหญ่แต่โตไปทำไปถอนขนออกท้อย
อืม
บ่มีหยังนี่ซั่นนะ
เออ อันล่ะหนูเห็นเพิ่นตั้งแนวนั้นแนวนี้หนูก็บ่ค่อยอันนั้นเดะค่ะ หนูว่าวัดป่าเพิ่นคือง่ายแท
บ่กันเป็นคนฉลาดเนาะเป็นคนฉลาดคือจังก็เฮาสิกินผลไม้
้ ค่ะ
คันเนื้อมันน้อยเดียวมันนอกนั้นมีแต่เปลือกก็ เฮาสิไปซื้อบ่
นั่นน่ะ
มันน้อยเดียวอ่ะ
เออ
คือเพิ่นว่า สมัยก่อนเนาะเพิ่นว่า ไอ้ผ้าห่อใบลานน่ะ
ค่ะ
ผ้าโอ้ยหัวตั้งหลายสั่นแต่ว่าใบลานมีหยังมีแต่ แม่หัก
แสดงว่าตะวันเข้าใจถูกพระที่ปฏิบัติจริงๆนี่เพิ่นบ่ได้คิดอิหยังหลายดอก เวลาเราจัดงานจัดหยังก็สร้างเพียงแต่เราเคารพเพิ่นนะแล้วก็เฮ็ดตามสมควรที่เราเฮ็ดได้แม่นบ่หลวงพ่อ
นั่นแหละ
อ๋อ
บ่กันจริงถ้าเว้าตามหลักแล้ว ผู้ที่จัดงานบ่เข้าใจถามเพิ่น
จ้ะ
เราก็เฮ็ดนำเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าที่นี่เขาก็คือจังซั่นคือการโยม
ค่ะ
เฮ็ดมาหยังบ่เป็นเขาก็ไปถามพระไปเจอพระแบบนั้นที่บัดนี้
อืม
เพิ่มพิธีเข้าไปอีก
เออ
มันก็เลยกลายเป็นว่า เอาไปมาจักกูสิเอาของผู้ใด
เออแม่น
เอาไปมาบัดนี้คนที่ติดในพิธีกรรมตัวนั้นบัดนี้คันบ่ได้เฮ็ดก็บ่สบาย
บ่สบายใจ
นั่นแหละ
ก็เลยบ่ได้บุญถ้าเป็นทุกข์
บ่ได้บุญคือกันกับคนมาทำบุญบ่ได้หยาดน้ำเลย
อ
บัดนี้หลวงพ่อชาเพิ่นว่า
ืม
เวลาเจ้าทำบาปเจ้าหยาดน้ำอยู่บ่
เอ อสาธุเออแม่น <laughs> เออ
คือจังได้บาปอยู่กัน
เออสาธุโอ้ยสาธุอุ้ยหลวงพ่อมื้อนี้ดีใจคัก บุญคัก
ตานั่นแหละ
เออบัดนี้หนูสิถามอัน